สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหนุ่มเมืองอุบลครับ วันนี้พามาดู Mighty X ราคาอยู่ที่ ซื้อมา สามหมื่นครับ เอฟ ซี ว่าไง ว่าแพงไหม ดูครับล้อ
เนี่ยนะ
อะไรนะ
ตะพง
ตะพง
โอ้โหเฮ้ย
ตะพงแล้วตะพงก็ไปเอาไม้มาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
มา
ไม้มันติดอยู่กับรถอะป่ะ
ไม้นี่ไม้ดีนะเนี่ย
เออโอ้
เอาไปทำอะไรวะ
ไม้ดีนะ ไม้ดีนะพ่อ
ซื้อรถแถมไม้
ซื้อรถแถมไม้
เออเอา
รถเนี่ยเหรอ
ใช่
เออ
สามหมื่น
โอ้นี่ใช้ได้
ฮะ
รถสามหมื่นเรื่องโอเค
เฮ้ยไม้ดีนี่หว่าไม้แข็ง
นะ เออเราให้สามหมื่นเลยเอาให้เรียน
อืม เออ
เอาให้ใครอ่ะให้ลูกมึงเหรอ
กูชอบนะ
เออ
ก็ให้ลูกมึงอ่ะ
ไม่ใช้ได้
อันนี้ชึ่งเดียว
รถเขาให้มาฟรีรถเฮียเขาให้มาใช้ขายไม่ได้หรอก
เหรอ
รถเขาให้มาฟรีเขาให้มาใช้เลย ต้องเอาไว้วิ่งงานให้เขาเห็นถ้าเอามาขายมันน่าเกลียด
ยังไงครับ แต่เบาะ แพงอยู่บ่ ถ้ายางกัดไปเป็นยางไหมบ่เห็นนี่ คัสซีคัสซีเดิมๆเลยตุน
อืม
กิ๊ก อ้าวคือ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  วันขอเอาเนาะ
ขอมาคักๆกันแล้วว่าได้ซื้อแล้ว ไปได้มันอ่ะ แลนอยู่บ้านนอกเข้าซื้อบ่ดีวะ
เนาะเป็นยังไง
หาแกบอกทุเรียนแก
อืม
แกทุเรียนแกยังเกาะ แกพริกแกยังขาย
อัน พอดีออกรถไว้ไปเล่นกับโครงการของเสียสา
ปลาดุกแน่กบแน่
เออ ใช้เครื่องเห็นนี่ สตาร์ทเครื่องนั่นไอ้น้ำเครื่องออกอยู่บ่
บอก
ตักแมนว่าแมน
แหงกิ๊บรุ่นนี่แหง
อุ้ย คือดีเนาะ ต่อกระโปรงเฮ็ดไหม
กระโปรงเฮ็ดสีกระโปรงใหม่
ว้าว ล่างคัดเงาได้จังหน่อยอีเนาะ
แหงครับแหง เครื่องแหง
ห้องเครื่อง เก็บ เอาแบต
แบตใหม่
แบตเขาเป็นให้ไหมเลยบ่หรือจังไง
เปลี่ยนให้ใหม่เลยครับ
โอ้ย แน่นอนเว้ย
แบตใหม่ พวงมาลัยพาวเวอร์ ตะแลนในแสนสี่หมื่นโล
อืม
รถจอดอย่างเดียว
วันนี้ไม่จ้ะนี่
ไม่เบิด คอมแอร์ใหม่
ขอทา แอร์เย็นเจี๊ยบ
แอร์เย็นเจี๊ยบ
ถูกกว่ารถมอเตอร์ไซค์อีกเนาะ
อยู่ก็มอไซค์ครับ
<laughs>
มอไซค์คันละแสนกว่าขี่มาเปียกน้ำมันยอด
ขอท่าขอท่า ใครสนใจ ขายอยู่เห็นนี่
บอครับบอขาย
ก็บอกขาย
ต้องการไว้แลนทุเรียนครับ
ไปล้างไหมเนาะ